อ้าวโหไอ16อ่ะเฮ้ย เรียบร้อยหนึ่งตัว หัวแตกไป ลูกซองมันยิงไม่ได้มันก็ต้องเจอ K2 หรอวะ อย่างน้อยปืนนี้ก็น่าสู้ได้เว้ยลั่นสี่เว้ย2 เกมแล้วกูสู้ใครไม่ได้เลยลูกซอง เรียบร้อยหนึ่งตัว หัวแตกไปสิมึงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห ยังได้ตั้งตัวนึงนะ นี่มันต้องเจอ K2 นี่ ต้องเจอปืนลูกรักผมนี่ ปืนกระบอกนี้กระบอกเดียว สู้ได้หมดอ่ะที77ก็สู้ได้กูตกอีกแล้วชิบหาย แตกไป2ตัวสิมึงเฮ้ย3ตัวสิมึงเฮ้ย โอ้โห4ตัวไอ้สัสเอ้ยเป็นไปได้ยังไงวะ เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน เขาว่ากันว่าให้เล่นปืนที่ตัวเองถนัด ถ้าเล่นอะไรที่มันไม่ถนัดเนี่ยมันจะสู้ใครไม่ได้ พี่ชิบหายเลย แต่เอ๋ ไปไหนหมดวะ เจ็บหนักนะ โอ้โหยิงไม่ทันโอเอว่ะ เดี๋ยวตาหน้าเจอผมไม่ตาหน้าตานี่เจอกูนี่พกบอมหัวมี ผมถูกใจปืนนี้นะ แม่งแรงดีว่ะ ชอบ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  ส่วนตัวชอบมากปืนนี้แม่งแรงแม่งแรง อ๋อปาดักไปก่อนใครอยู่ข้างหลังเพื่อนเหรอ ไปไหนแล้ววะ ไม่เห็นชื่อวะ แอซิดไปเพื่อนฆ่า ข้างบนเหรอข้างบนข้างบนเฮ้ย โอ้โหกูไม่รู้กูจะยิงใครวะ เอาไม่ ไม่ต้องหยิบ K2 ลูกซองไม่ใช่คำตอบ K2 ที่คือคำตอบ แค่ลูกซองคงไม่พอต้อง K2 เท่านั้น เฮ้ย ไม่หาไว้ตก ไม่ทันแดกครับ โถ่เอ้ยสกอร์ตีตื้นว่ะ ค่า9 ตาย 5ต้นเกมก็ดูดีอยู่นะทำไมหลังเกมมันดู หลังๆหรือว่ากลางๆนี่มันดูงอกง่อยอย่างวะ เรียบร้อยปืนเรามันต้องยิงไกลๆครับมันต้องแคมป์ปืนเราอะ ปืนเราต้องแคมป์ปืนเราต้องแคมป์เว้ย บุกก็ได้นั่นแหละ ถอย ดีแล้วกูถอยทัน ใครยิงวะตรงนี้ใช่ไหม ออกมา ตึ๊ดตึ๊ดยิงไส้แตกเลย อุ้ยอุ้ยหลบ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  ช่องแคบช่องแคบ โอ้ มันยิงผมไหมโอ้ยโอ้ยใครยิงวะใครยิงวะ เหลือ14ชิบหาย ปืนเราต้องเคาะเอาวะยิงไกลๆแล้วเคาะเอา อุ้ยโอ้ยเหลือ11มันก็ยังอุตส่าห์ยิงกูอยู่เนาะ กูแคมป์จุดเดียวเนี่ย ไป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  โอ้ไม่ทันว่ะ ถึงซองพี่อาจจะสู้น้องไม่ได้แต่ถ้าเป็นกลนะพี่สู้น้องได้อยู่แล้ว ปืนอะไรก็มาเหอะจะบาเลยจะที7ก็ได้เดี๋ยวเอา K2 ฟาดหัวแตกเลยเนี่ย โอ้ หาย ตายตอนไหนวะ <laughs> อยู่ๆก็หาย ปาระเบิดไปปาระเบิดไป3ตัวไปสิ โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วป๊อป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  โอ้โหไม่ทันว่ะ ทีมเราต้องชนะเว้ย4 win อีก4 win อีก4 win ว่ะอีก3 kill ใครนั่งใครนั่งใครนั่ง ศพเหรอหรือว่าคน เรียบร้อยไปสิ ไม่ทันว่ะบาเลตไม่เก็บไปก่อน ถึงซองพี่จะสู้น้องไม่ได้แต่กลอ่ะพี่ก็ยิงไม่เลี้ยงแล้วน้อง